สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้กลับมาพบกับคุณครูแหวนนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือการหาความยาวของเส้นรอบวงนะคะ สูตรที่เราจะต้องใช้วันนี้ก็คือ สอง พาย อาร์ นะคะ นักเรียนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้ว อ่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่าง ข้อที่หนึ่ง ตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ โจทย์เขาให้วงกลมที่มีรัศมี ถ้ามีครึ่งเดียวแบบนี้เราเรียกรัศมีนะคะ ในคาบที่แล้วเราเรียนกันไปแล้ว เอ่อ เราทุกครั้งเวลาเราแสดงวิธีทำให้เราใส่สูตรทุกข้อเลย สูตรที่เราจะใช้ในข้อนี้ก็คือ ความยาวของเส้นรอบวง สูตรความยาวของเส้นรอบวงก็คือ สอง พาย อาร์ แบบนี้ ซึ่งโจทย์กำหนดให้เราใช้ค่าพายเป็น ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ตรงนี้เดี๋ยวเราเอา ยี่สิบสองส่วนเจ็ด มาใช้ อ่ะ แทนค่าในบรรทัดที่สอง ในบรรทัดที่สองเราจะใช้สัญลักษณ์ค่าประมาณ แทนเลขสอง แทนค่าพายด้วยยี่สิบสองส่วนเจ็ด รัศมีของเราก็คือ ยี่สิบเอ็ด เสร็จแล้วมันจะมีค่าประมาณ เราจะสังเกตเห็นว่า เจ็ด กับ ยี่สิบเอ็ด มันสามารถหารกันได้ ก็คือได้เลขสามออกมา อ่ะ ทีนี้เรามาหาคำตอบ เราจะเหลือ สอง คูณ ยี่สิบสอง แล้วก็คูณด้วยเลขสาม ซึ่งมีค่าเป็น หนึ่งร้อยสามสิบสอง ความยาวรอบรูปเนี่ยหน่วยเป็นเซนติเมตรตามที่โจทย์ให้มา เราได้แหละข้อที่หนึ่ง ตอบ หนึ่งร้อยสามสิบสอง เซนติเมตร เสร็จแล้วเราไปดูข้อที่สองข้อที่สอง โจทย์ไม่ได้ให้เป็นรัศมีมา แต่ว่าให้เป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง นักเรียนจะเห็นเส้นผ่านศูนย์กลาง ก็คือเส้นที่ลากจากด้านหนึ่งมายังอีกด้านหนึ่ง โดยผ่านจุดศูนย์กลางแบบนี้นะคะ เอ่อ ให้มาเป็น สามสิบห้า เพราะฉะนั้นถ้าเราจะหารัศมี เราก็จะต้องนำ สามสิบห้า มาหารด้วยเลข สอง มันก็จะมีค่าประมาณ สิบเจ็ดจุดห้า แบบนี้ เดี๋ยวเรานำ สิบเจ็ดจุดห้า มาใช้ อ่ะ ก่อนอื่นเราต้องใส่สูตรก่อน ความยาวของเส้นรอบวง เท่ากับ สอง พาย อาร์ มีค่าประมาณ สอง คูณด้วย ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ด คูณ สิบเจ็ดจุดห้า มีค่าประมาณ อ่ะ ทีนี้ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง สิบสี่ เหลือ สาม เจ็ด ห้า สามสิบห้า แบบนี้ เสร็จแล้วเราคูณ เราคูณตัวเลข สอง คูณ ยี่สิบสอง คูณด้วย สองจุดห้า ได้ออกมาเป็น หนึ่งร้อยสิบ หน่วยข้อนี้เป็นเซนติเมตรเหมือนเดิม อ่ะ ทีนี้เรามาสรุปตอบ ข้อนี้ตอบ หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตรเป็นยังไงกันบ้างคะ ตัวอย่างสองข้อแรกพอจะทำได้ไหม เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างในกรณีที่เปลี่ยนค่าพายจาก ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ด มาเป็น สามจุดหนึ่งสี่ เรามาดูกันว่ามันทำได้ยังไง